ในส่วนของความห่วงใยนะคะ ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยะลาค่ะ ก็ได้ออกมาเน้นย้ำถึงการเตือนภัยโรคที่มากับฝนตกและน้ำท่วมนะคะ ขอให้พี่น้องประชาชนดูแลสุขภาพค่ะ นายแพทย์วิสิตขออภัยค่ะ นายแพทย์วิเศษสิรินทรโสพลนะคะ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาค่ะ กล่าวว่าในช่วงของสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 และรวมไปถึงสถานการณ์ฝนตกที่ตกสะสมหลายวันนะคะ แหล่งน้ำท่วมขังค่ะสำหรับอุปโภคบริโภคอาจจะมีสิ่งปนเปื้อนมากับกระแสน้ำนะคะ รวมไปถึงพาหะนำโรคต่างๆ สามารถเจริญเติบโตและแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วค่ะสำหรับโรคที่พบบ่อยในช่วงของน้ำท่วม แล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ เพิ่มความระมัดระวังตนเองนะคะ ได้แก่โรคไข้หวัดค่ะ โรคตาแดง โรคอุจจาระร่วง อาหารเป็นพิษ โรคฉี่หนู และโรคน้ำกัดเท้าค่ะ นอกจากนี้ยังได้กำชับให้สาธารณสุขแต่ละอำเภอนะคะ เตรียมความพร้อมในการช่วยเหลือทางด้านของสาธารณสุขให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ หรือหากมีความเจ็บป่วยหรืออุบัติเหตุฉุกเฉินนะคะ ก็สามารถโทรได้ที่สายด่วน 1669 ได้ทั้งตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ในขณะที่พื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมหรือน้ำท่วมซ้ำซากนะคะ ทางด้านของนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะลาค่ะ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ เก็บสิ่งของมีค่าหรือเครื่องใช้ต่างๆ อยู่ที่สูงภายในบ้านให้เป็นระเบียบค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันสัตว์ที่มีพิษ รวมไปถึงการใส่รองเท้าบูทเมื่อต้องเดินลุยน้ำค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุจากสิ่งมีคมและรวมไปถึงระวังกระแสไฟฟ้าภายในบ้าน รวมไปถึงการขนย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้าไว้ที่สูงอีกด้วยค่ะ นอกจากนี้สำหรับเด็กเล็กผู้สูงอายุและผู้ใหญ่นะคะ ในช่วงของสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ค่ะ ทุกคนได้รับความเดือดร้อนหมดนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเล่นน้ำค่ะ หรือออกไปหาปลาเพราะในแต่ละปีค่ะ ก็จะมีการรายงานถึงการจมน้ำเสียชีวิตจากการออกหาปลาในช่วงของน้ำท่วมอีกด้วยค่ะ